โรงเรียนบ้านโคกทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต 1
สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องอันนาและน้องออมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอันนาจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมการเปิดแอร์ที่ประหยัดไฟกันนะคะ
การเปิดพัดลมไล่ความร้อนก่อนเปิดแอร์ โดยเพิ่มอุณหภูมิแอร์ไปที่ 26-27 องศา
จะช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง 2 องศา และช่วยประหยัดค่าไฟมากกว่าการเปิดแอร์ไปที่ 23-24 องศา จะช่วยลดค่าไฟได้ถึง 10%เลยค่ะ